บีทาเก้นชาหมัก คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น กลับเข้าสู่สงครามนางงาม The Eater ในยุทธภูมิมนต์นมสด จากที่เห็นกันไปช่วงที่แล้ว ต้องบอกว่าเกินคาดเลยทีเดียวละครับสำหรับ skill การกินดุของสามสาวของเรา ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเห็นเอวบางร่างน้อยแบบนี้ จะซัดขนมปังปิ้งเป็นแผ่นๆหายแวบไปกับตาได้อย่างกับเอาไปซ่อนไว้ คุณผู้ชมคิดว่าสุดท้ายแล้ว พวกเธอจะกินกันไปได้คนละกี่แผ่นครับ ลองมาทายกันเล่นๆดูแล้วกันครับ
เขาจะทานได้มากที่สุดกี่แผ่น
30อะ
แต่เขาเป็นผู้หญิงนะ
จริงเหรอ5 แผ่นนี่ก็จุกแล้วค่ะ
น่าจะประมาณไม่เกิน7อะค่ะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ
10 แผ่นนะ
10 แผ่นก็พอแล้วใช่ไหม
น่าจะพอแล้วอ่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าสาวหุ่นบางร่างน้อยแบบนี้จะกินขนมปังปิ้งไปได้ทั้งหมดกี่แผ่น เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาอัปเดตสถานะพวกเธอกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ความรู้สึกผู้นำเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกหวานฉ่ำอะค่ะ
ผู้นำจริง
ประเมินว่าตัวเองจะกินได้ทั้งหมดกี่ถาด
หนูว่า10ไงว่า10
นี่ยังไม่เร่งเหรอ นี่ขนาดยังไม่เร่งนะเนี่ย
เคี้ยวไม่หยุด
หน้านี้โอเคไหม
อันนี้อร่อย หนูไม่ค่อยถนัดเปรี้ยวถนัดแบบ หวานๆมากกว่า
พอกินแล้วประเมินตัวเองว่าจะกินได้กี่แผ่น
คิดว่า10 ถึง 10นะ
พอเริ่มกินประเมินตัวเองได้กี่แผ่นแล้วครับตอนนี้
น่าจะ10มั้ง เดานะ
ผ่านช่วงต้นกันไปได้ดีกันทุกคนเลยครับสำหรับสามสาวผู้เข้าแข่งขันของเรา คุณโบกี้เพิ่งจะทานแผ่นที่ 5 หน้าช็อกโกแลตหมดไปพอดีเป๊ะ ส่วนคุณเคสนี่ก็ตามมาติดๆคุณอ้อมของเรานี่ช้าหน่อยครับกำลังทานแผ่นที่ 4 อยู่เลย
เอาละฮะคุณผู้ชมต้องบอกแล้วโอ้โหเกินคาดจริงๆครับข้างหลังนี้ไม่รู้กันกี่ถาดกันแล้วแต่ว่าตอนนี้ผู้แข่งขันครับต้องมารับโจทย์เซอร์ไพรส์กันแล้วครับมาครับ
ได้เวลาพักเบรกมารับโจทย์เซอร์ไพรส์กันบ้างแล้วครับ ซึ่งโจทย์ในรอบแรกนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกัน คนแรกคุณเคสได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นซองคำถามนางงาม โดยที่คุณเคสจะต้องคอยฟังคำถามที่พิธีกรจะอ่านให้ฟังดูดีๆ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง ซึ่งคำถามของเราในวันนี้บอกเลยนะครับ ว่าคำตอบมีมากกว่าหนึ่งแต่ไม่ยากครับ ไม่ยากไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่า
คำถามนะครับของน้องเคสนะครับถามว่าเรื่องปัญหารถติดในเมืองใหญ่จากปัญหาการจราจรติดขัดในเมืองหลวงผู้เข้าแข่งขันมองว่าการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ จะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่และถ้าผู้เข้าแข่งขันอยากจะมากินมนนมสดสาขาเสาชิงช้าจะต้องนั่งรถเมล์สายอะไรมาครับ โอ้นี่ตอบแบบนั่งตอบสรุปแล้วคือนั่งรถเมล์สายอะไรมามนนมสด เฮ้ยมีแอบดู
12/24 หรือเปล่า
ทำอะไรนะ
12-24
โอ้โหไหวพริบของเธอ
หรือเปล่าคะ
ไม่ธรรมดานะถูกต้องเลยนะฮะทำไมถึงรู้เพราะอะไร
เพราะว่าเหลือไปเห็นนะคะ
เนาะ นี่ คือปฏิภาณไหวพริบนะของโอ้โหดีกรีสายสะพายแบบนี้นะมีสาย12นะที่พี่รู้นะสาย12สาย42และสาย36มาได้เลย
คนที่สองคุณออมได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นของกินจากทางร้านนั่นก็คือขนมปังนึ่งสังขยาใบเตยแข่งทานขนมปังปิ้งอยู่ดีๆยังจะต้องมาโดนขนมปังสังขยาไปอีกน่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับคุณออม
โอเคจิ๊บจิ๊บ
สังขยานมสดจิ๊บจิ๊บนะอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ
ปวดคุณผู้ชมไปหน่อยนี่กินอันนี้ก่อนต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็กับภารกิจหลักฮะ
โอเค อ่า
จัดไป น้องออมจัดไปจัดไป
แรงไม่ตก
เป็นไง
อืม
ชิวไหม
อร่อย เชล
ทำอะไรเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่ามือจิ้มขนมปังไม่ไหวแล้วน้องออมสู้ๆนะ
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
คนที่3คุณโบกี้ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกมเข้าด้ายเข้าเข็มนั่นก็คือคุณโบกี้จะต้องเอาด้ายที่ทีมงานเตรียมเอาไว้เนี่ยร้อยเข้ารูเข็มให้ได้ทั้งหมด3เล่มเรียกได้ว่าทดสอบความเป็นแม่บ้านแม่เรือนกันซะหน่อยครับระหว่างพักการกินถ้ามือนิ่งๆเนี่ยก็น่าจะผ่านไปได้แป๊บเดียวแหละแต่ถ้ามือไม่นิ่งอันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยละครับ
เอาเร็วเอาเข้า3เข็มแค่นั้นเอง
สีมงคลนะคะก่อน
สีอะไรฮะสีอะไรสีมงคล
สีชมพ
เอ้
ู
ยสีชมพูเอาเร็วเร็วเร่งเวลาเร็วเร็วเร็วโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้เพื่อนๆได้เปรียบผู้แข่งขันนะฮะสายหวานคนอื่นได้เปรียบเลยนะตอนนี้เนี่ยต้องถือว่าสายหวานเบอร์1และเบอร์2เนี่ยนะครับผมน้องเคนกับน้องออมเนี่ยโอ้โห ได้เปรียบเลยเพราะว่าโบกี้จะต้องนั่งร้อยด้ายเข้าเข็มถึง3เส้นเลยทีเดียว
หลังจากเคลียร์โจทย์เซอร์ไพรส์รอบแรกไปได้ก่อนใครเพื่อนเคทก็เริ่มกลับมากินต่อแล้วโดยที่เธอยังนำคนอื่นอยู่เหมือนเช่นเคยส่วนคุณออมตอนนี้ต้องวนมาเจอกับขนมปังปิ้งหน้าช็อกโกแลตก็ดูเหมือนออกอาการนิ่งๆไปเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเริ่มออกอาการเลี่ยนแล้วหรือเปล่าส่วนคุณโบกี้ที่เสียเวลาไปมากๆกับการต้องไปร้อยด้ายเข้ารูเข็มเนี่ยตอนนี้ก็เคลียร์ภารกิจเสร็จไปเรียบร้อยลุยกันต่อเลยครับทั้ง3คน
ขอบคุณค่ะ
เริ่มตึงๆแล้วใช่ปะ
นิดนึงค่ะกินได้อยู่ค่ะ
ยังสู้ได้อีกไหม
ได้
กลับมาต่อไหวไหมครับ
ไหวค่ะ สู้
วันนี้เรามีบีทาเก้นชาหมักคอมบูชาที่เพิ่มโปรไบโอติกที่มีชีวิตผลิตจากผู้ผลิตที่มีคุณภาพที่น่าเชื่อถืออย่างบีทาเก้นนั่นเองครับบีทาเก้นชาหมักคอมบูชารสชาติเปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆดื่มแล้วอร่อยชื่นใจหาซื้อได้ง่ายทั่วประเทศไม่ดื่มไม่ได้แล้วครับ
เวลาผ่านไปจะ 20 นาทีแล้วครับ ตอนนี้ทั้ง 3 คนยังตั้งหน้าตั้งตากินกันได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีคุณออมที่ดูจะออกอาการสะดุดสะดุดไปบ้าง แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ โจทย์เซอร์ไพรส์รอบสุดท้ายก็มารออยู่แล้วด้วย ไปลุ้นกันครับ
เอาละครับผู้เข้าแข่งขันครับมารับโจทย์เซอร์ไพรส์ในรอบสุดท้ายมาเลยฮะ มาโอ้โห โบกี้มาก่อนเลยเลือกไปวางที่โต๊ะอย่าเพิ่งเปิดนะเหมือนเดิมครับอ้าวมาครับน้องเคส น้องออมครับมา ดู slow กันนะผู้เข้าแข่งขันเรา
ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์กันไปครบทุกคนเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ในรอบสุดท้ายนี้ มาดูกันที่คนแรกกัน คุณเคสรอบนี้ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นของกินจากทางร้านบ้าง นั่นก็คือขนมปังนึ่งสังขยาไข่ เปิดมาเจอกับของกินแบบนี้จะถือว่าเป็นการถูกตัดกำลังหรือเปล่า ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับ
จัดให้หมดก่อนนะฮะสังขยาชุดเล็กนะโหเรียกว่านัวนัวไปเลยไหวไหมเนี่ย
ไหวค่ะ
ไหวนะ
ไหวค่ะ
ไหวเสียงอ่อยๆนะสู้นะคิดถึงเพื่อนเรากินให้วินแล้วฟินยกแก๊ง
ได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะได้ค่ะที่เคยคำว่าสัญญากับเพื่อนน่ะอ่ะลืมมันไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูเอาใจช่วยด้วยนะครับมา
คนที่ 2 คุณออม ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกมทดสอบบุคลิกภาพ โดยที่คุณออมจะต้องเอาหนังสือเล่มใหญ่มาวางไว้บนศีรษะ โดยที่หนังสือห้ามตกเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าตกก็ต้องมาเริ่มใหม่ทันที โดยเมื่อเดินไปถึงปลายทางก็จะต้องทำการหมุนตัว full turn หนึ่งรอบ พร้อมกับโพสท่าแหมนี่เรากำลังหาตัวแทนประกวดธิดามนต์นมสดหรือเปล่าครับเนี่ย
ทำให้ได้ full turn เลยนะ ตกต้องมาเริ่มใหม่เลยนะฮะ โอ้โห เป็นไง นะฮะนี่คือการ โอ้โห ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายเลยทีเดียว กดดัน นี่ full turn โอ้ย นี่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  นี่โอ้ย full turn ให้ดูกันก่อนเลย ไป เรียบร้อย โอเค โอ้โห
คนที่ 3 คุณโบกี้ ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นซองคำถามนางงาม แบบเดียวกับที่คุณเคสได้ไปรอบแรกนั่นแหละครับ โดยที่คุณโบกี้จะต้องคอยฟังคำถามที่พิธีกรอ่านให้ฟังดีๆ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องให้ได้
จากการสำรวจของรายการ The Eater Poll ของคน 100 คนพบว่า 80% ชอบทานของหวาน และอีก 20% ชอบทานของคาว โดยที่ครึ่งหนึ่งของจำนวนคนที่ชอบทานของหวาน เป็นคนที่อายุน้อยกว่า 30 ปี
ค่ะ
และเป็นผู้หญิงถึง70%และรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันมนนมสด มีทั้งหมดกี่สาขาครับ
มนต์นมสดมีทั้งหมด6สาขาค่ะ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
อ่านจากป้ายนั้นค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
นี่คือสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบเรียกว่าอ่านประวัติเขาหมดเลย
ใช่ค่ะมาในร้านก็ ระหว่างนั่งรอก็แบบอ่านหมดเลย
โอ้โห
ในป้าย
พอๆกับน้องเคสเลยเนาะพอดีหันไปมองรถเมล์พอดีเจอกันเลยนี่คือความฉลาดนะฮะของสายสะพายของเธอนะมิสแกรนด์ปัตตานีอ่ะลุยกันต่อภารกิจหลักเลย
เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับตอนนี้ การดวลของคุณเคสและคุณโบกี้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสูสีดูยากเอามากๆเลยครับ ว่าใครจะชนะไปได้ในวันนี้ ส่วนสาวออมของเราในตอนนี้ออกอาการแผ่วปลายติดสโลไปแล้วล่ะครับ น่าจะยกธงขาวยอมแพ้อีกสองสาวไปแล้ว เราไปเช็คอาการแต่ละคนกันอีกทีละกันนะครับคุณผู้ชม
พักก่อนพักก่อน
โอเคคุณผู้ชมมาอัปเดต 5 นาทีสุดท้ายกันว่าผู้เข้าแข่งขันสายหวานของเราเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เมื่อสักครู่นี้เห็นเหมือนมีอะไรในใจหรือเปล่าครับน้องออม เหมือนทำสมาธิ
เหมื อนรู้ชะตากรรมแล้วอะค่ะเพราะว่าน่าจะแพ้ค่ะ
ว่า เฮ้ย ไม่หรอก
ก็เลยแบบไม่ไหวก็เลยอยากฝืนเลยดีกว่า
นะครับเหลืออีก5 นาทียังพอมีเวลาเผื่อเติมได้อีกนะน้องออมนะ
ค่ะ
ทางฝั่งนู้นก็ปล่อยเขาไปก่อน โบกี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดมากจริงๆนะครับยังได้เรื่อยๆอ้าวนี่ โอ้โหน้องเคนนี่ก็ไม่น้อยหน้านะรู้ที่เธอโดนขนมปังสังขยาไปแล้วแต่ว่าก็ยังทานต่อได้นะฮะไหวนะน้องเคส
ไหวค่ะ
ไหวค่ะอ่อยๆนิดนึงไม่เป็นไรเหลืออีกไม่ถึง5 นาทีแล้วฮะคุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงไปลุ้นกันต่อได้เลยครับ
อีกอึดใจเดียวก็จะหมดเวลาแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าการตัดสินหาแชมป์ในวันนี้อาจจะชนะกันด้วยขนมปังครึ่งแผ่นก็เป็นได้ เพราะคุณเคสและคุณโบกี้เนี่ยแลกกันหมัดต่อหมัดคำต่อคำไม่ยอมกันเลยจริงๆ ช่วงหน้ามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันครับว่าใครจะได้เป็นนักกินขนมปังปิ้งกระเพาะเหล็กของเราในยุทธภูมินี้
มานับจานกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคนได้กันกี่แผ่นครับมาเลย